ไหมคะเห็นด้วยเลยค่ะงั้นอาจารย์ขอรีบดำเนินงานเลยนะคะค่าใช้จ่ายเบื้องต้นเท่าไหร่
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเรามา
ปลา บาทเองค่ะบุญใหญ่ขนาดนี้นะคะต้องส่งผลให้เราทั้งสามคนเนี่ย
บอกกันนะคะว่ามีนะคะโทรศัพท์มือถือมือสองนะคะ แบบ
ไปจุติในชั้นสวรรค์
สัมผัสก็มีนะคะ แล้วก็แต่คลิปเนี้ยเอาปุ่มมาให้ดูนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ
นิมมานรีเทวีแน่ๆเลยค่ะ สำหรับชั้นนี้นะคะถ้าใครตายไปแล้วไปจุติ
เริ่มตั้งแต่150 บาทนะคะ
สาวสวยนึกอะไรก็สมหวังได้แค่ระลึกขึ้นมาได้ค่ะคุณ
รูนะคะ <laughs> รูนะคะ 150 บาทนะคะ
และสวยทันใจไม่ต้องรอศัลยกรรม
แล้วก็มี 200
อย่างนี้ไม่ได้เจอกันที่สวรรค์ชั้นเดียวกันแน่
200 200 นะคะ 200ไอ้พวกนี้
ถ้าเรา
200 นะคะ
ต้องอยู่บนสวรรค์ชั้นที่สูงกว่าพวกเราแน่นอนเลยค่ะ
250 นะคะ นี่นะคะ
งั้น
มีตั้งแต่ 100 150 250 นะคะ
อาจารย์ต้องรีบหาบุญให้ทั้งสองท่านได้ร่วมทำกันแล้วล่ะค่ะ
ใส่ได้แต่ซิมทาราล
เราจะได้ขึ้นไปชั้นสูงกว่าชั้นนิมมานรีเทวีดีไหมคะ
ูนะคะ อันนี้ด้วยนะคะ 250 นะคะ
สาธุค่ะ
250 นะคะ ทารูหมดเลยนะคะ 250 นะคะ ก็ทารูเหมือนกันค่ะ 250 ก็ทารูเหมือนกัน
ไม่เสียใจล้างแค้น หรือว่าจะเป็นการล้างแค้นหรือเปล่า
อันนี้ 350 นะคะ ทารู 350 นะคะ ตัวนี้ 350 นะคะ เป็นปุ่มกดนะคะ จอสีนะคะ ทารูเหมือนกัน อันนี้ S นะคะ S S นะคะ ใส่ได้แต่ S นะคะ 350 นะคะ แล้วอันนี้ได้ทุกซิมนะคะ อะไรยี่ห้อดีๆอะไรก็ไม่รู้อะจะใส่ทุกซิมนะคะ ก็ทุกซิมนี้ก็ 450 นะคะ ตัวนี้เนาะ แล้วตัวนี้ 500 นะคะ ตัวนี้เกียร์นะคะ เกียร์ 500 นะคะ
ข้าไม่
500 ทุกเครื่องนะคะ
หาย
ทุกเครื่องที่บอกไปนี้นะคะ
ที่ยมทูต
คือ
เรา
แถมสายชาร์จไวนะคะ ยี่ห้อ
ข้ามาตามจับดวงวิญญาณ
ไอนะคะ <laughs> บอกยี่ห้อเต็มไม่ได้
ทราบว่านั่นก็เอกเข้าไปในบ้าน ข้าขอเข้าไปดูหน่อย
เดี๋ยวจะโดนลิขสิทธิ์อะไรของเขาก็ไม่รู้
ข้า ในฐานะเจ้าที่ของบ้านหลังนี้
ก็
ข้า
มีตั้งแต่ 150 ถึง 500 นะคะ
จะไม่ให้ดวงวิญญาณ
โทรศัพท์ปุ่มกดนะคะ
เข้าออกได้ตามอำเภอใจแน่นอนข้าไม่ได้มาเที่ยวเลย
ก็
ข้ากำลังทำงาน
พิกัดนะคะ นัดรับนะคะ
เดี๋ยวไป
ตลาดหล่มสักนะคะ ตอบช้าโทรเลยนะคะ 083 044 2787 นะคะ ต่างจังหวัดยืนยันค่าส่งแค่ 50 บาทพอ
ใครก็เข้าไปไม่ได้
สำหรับปลายทางที่เหลือได้นะคะ
พวก
คิดไม่แพง เพราะเป็นโทรศัพท์ปุ่มกดนะคะ
ในตอน
แล้วก็ฝาพับมีอยู่เครื่องเดียวซุงนะคะ ซุงฝาพับเครื่องนี้นะคะ ก็
ปลอดภัยแล้วหนู
500 เหมือนกัน แล้วก็แถมสายชาร์จด้วยนะคะ ก็ให้กันไปนะคะ ใครต้องการ ปุ่มกดจอสีฝาพับก็มีเครื่องละ
เจ้าทำต้อง
500 เหมือนกันนะคะราคาจะเท่าเกียร์ตัวนี้นะคะเกียร์ตัวนี้ก็
เป็นวิญญาณเร่ร่อน มันจะทำให้โอกาสการเกิดใหม่
500 เหมือนกันเนาะ
ช้าลง
ขายราคาเท่าๆกันเพราะเป็นรุ่นนิยมนะคะ
ขอแค่สามครั้ง เพราะความพัวพัน
โทษฐานที่แบบว่านิยมฮิตนะคะ
จนพบต้องเสียเวลามาหลายปี ในวันนี้คุณพบมันแล้ว
รุ่นนิยมฮิตนะคะก็เลยได้ราคาอย่างนี้นะคะ
ก็ต้องจัดการมันให้หมด
ในเมื่อเองตั้งใจแน่วแน่ยอมรับโทษทัณฑ์ที่จะตามมา
อ้าว
ข้าก็ขอยกยอดผลจากยมทูต
ส่วน ตัวที่แบบว่าอยากจะได้แบบโทรเข้าโทรออกอย่างเดียวก็จะมีอยู่ โอ้ อีกตัวนึงยังไม่ได้เล่าให้ฟังเลยก็จะเป็นตัว iStyle ตัวนี้โทรเข้าโทรออกนะคะ แล้วก็เล่น YouTube กับ Facebook บน Google Chrome หรือเว็บเบราว์เซอร์ได้เท่านั้นนะคะ แล้วก็ยังมีตัวจอสัมผัสอีก 3-4 ตัวเนี้ยค่ะเนี่ยค่ะ
กินกันลูก
ก็บอกยี่ห้อมากไม่ได้เนาะแต่รู้ว่ามีนะเดี๋ยวก็ส่วนตัวมาเอาอะไรเงี้ยเนาะ
อิ่มกันทั่วหน้าเลยนะคะเข้าวัดพัฒนาได้ดีแบบนี้ ชาวบ้านขอบคุณสนับสนุนไปด้วยค่ะ
ก็อันนี้ขายเครื่องละ 650 แต่ว่า
ดูอย่างเจ้าวัวตัวนี้สิคะ
ก็จะตัดไปเครื่องละ500นะคะ ส่วนตัวนี้จอแตกร้าวเส้นนึงไอตัว
เป็นบริจาค 1 ล้านบาทให้อาจารย์
iStyle 710ตัวจอมันแตกร้าวเส้นนึงตัวนี้จอสัมผัสนะคะแต่ว่าขายเพียง
ขอบพระคุณสำหรับลูกศิษย์ มากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
300 บาทนะคะตัวนี้ 300 บาทนะคะ
อย่าลืมนะคะ อาจารย์ขอเชิญชวนลูกศิษย์
ใช้โทรเข้าโทรออกนะคะแล้วก็
ท่านร่วมบริจาคไถ่ชีวิตโคกระบือ
เล่น เน็ตบนเว็บเบราว์เซอร์ได้นะคะสไตล์ iStyle 721
วันนี้ก็ขอให้บุญกุศลทุกท่านที่ได้ร่วมบริจาคขอให้ทุกท่านได้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ
710 มั้ง ตัวนี้ 300ค่ะ 300 300 แถมสายชาร์จด้วยนะคะ
อนุโมทนา บารมีบุญค่ะสวัสดีค่ะ
แถมสายชาร์จไว้ด้วย พวกนี้นะคะ5 เครื่องนี้นะคะสามารถที่จะ
ไม่น่าเชื่อนะคะว่าลูกศิษย์ของอาจารย์เนี่ยร่วมบริจาคกันเยอะเหมือนกันเลยค่ะเนี่ย
โทรเข้าโทรออกเน้นโทรเข้าโทรออกนะคะ เน้นนะคะ
เชิญได้ที่รถนะคะอาจารย์
โทรเข้าโทรออกนะคะ นัดรับที่ตลาดหล่มสักนะคะ
แต่ว่า แต่ให้อาจารย์ก็ได้นะคะพอดีอาจารย์ตั้งใจทำ
มีทั้งปุ่มกดจอสีแล้วก็เน้นโทรเข้าโทรออกแล้วก็
แล้วก็อยากจะคุยเรื่องของการลงทุนเกี่ยวกับบ้าน
เล่นเน็ตได้นิดหน่อยส่วนแอปอื่นๆเอาไปศึกษาเองนะคะ
ไหนนะคะ
สามารถมาดูได้ที่ตลาดหล่มสักนะคะ
ฝากไม่ได้เลยค่ะ
ตอบช้าโทร 083 044 2787 เครดิต Rachthaya 088 272 7782 นะคะ
ว่าแต่ ลาล่ะคะ อยากจะร่วมบริจาค เลยไหมคะ
เช็คได้ที่ Google YouTube Line สื่อโซเชียล Facebook ต่างๆ
ขอบพระ คุณมากๆค่ะไม่ว่าจะบอกบุญกี่ครั้งก็ทำบุญตลอดเลยนะคะขอบคุณจริงๆค่ะ
จะเห็นเครดิตของคนขายนะคะ
พี่ค่ะอาจารย์
โอเคค่ะ
อยากจะขอรบกวนน้องขวัญ